ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Yamaha
กลับสู่ช่วงที่ สอง ค่ะ กับรายการแชมป์จัดไป เมื่อกี้ได้พูดไปแล้ว
ว่า
เรื่องของเกี่ยวกับมีความสุข
อ่า
เด็กคนนี้ก็มีความสุขเหมือนกันนะพี่แชมป์
ครับ
อายุแค่สามขวบนะคะ
เฮ้ยบ้าสามขวบเอง
สามขวบตัวเล็กๆเลยแต่จะบอกว่า
ครับสามขวบเขาไม่ตัวใหญ่ครับ
<laughs> แต่จะบอกว่าหุ่นเขานะคะ บึกมาก
เขาบอกว่า fitness trainer หรือครูสอนเล่นเวทยังอาย
ใช่คือน้องเขานะคะพี่แชมป์ต้องพูดนิดนึงว่ามีซิกแพคเนี่ยขึ้นเป็นหกแพ็คเลยนะ
เหรอ บ้าหกสามสามขวบไหมนะ
สามขวบ
สามขวบมีหกแพ็ค
ใช่ ซึ่งคุณแม่เขาก็บอกว่าเด็กคนนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยประมาณแบบสิบกว่าเดือนสิบเดือนนะคะเขาก็เริ่มชอบปีนป่าย
อ๋อชอบปีนป่าย
อ่าใช่แล้วพอแบบขวบนึงอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบมีโหนนู่นนี่นั่นคือแบบเล่นเอง แต่พี่แชมป์ต้องดูหุ่นเขานะคะ
อ่า
เห็นแล้วจะอึ้งเพราะว่ากว่าเราเนี่ยจะเล่นขึ้นมาเป็นกล้ามได้ต้องใช้เวลานาน แต่ต้องไปดูเด็กคนนี้ค่ะ ว่าหุ่นเป็นยังไงค่ะ เป็นยังไงคะพี่แชมป์อายเลยค่ะขนาดเรามีกล้ามอย่างนี้
ผมว่าเขาโตขึ้นมันจะยากที่จะรักษาคือตอนนี้ถ้าเกิดดูตามข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ย
ค่ะ
สามขวบพ่อแม่เขาเป็นคนจัดอาหารให้เขา
ค่ะ
ฉะนั้นน่าจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์พอเขาเริ่มโตขึ้นแล้วเขามีอิสระในการเลือกมากขึ้นไอ้ตรงไอติมของท่งของทอดมันจะเละตรงนั้น
ใช่ แต่คุณแม่เขาบอกอยู่นะว่าลูกเขาสามขวบเนี่ยเวลาดึกๆเนี่ยชอบเปิดตู้เย็นมากินไอติมเปล่า
กินนมอ่ะ โอเคเต็ม
กินไอติมชอบกินไอติมแล้วชอบกินขนม
ได้พ่อแม่ดีก็จะนั่นถ้าเกิดพ่อแม่เพราะพ่อแม่จะสามารถเลือกสิ่งดีๆได้
อ่า ใช
แล้วก็พ่อแม่สามารถใส่โปรแกรมเข้าไปให้เขาโตแล้วเขาจะเลือกว่าเขาจะกินอะไรดีหรือไม่ดีนะ
่ จะกินหรือใช่ต้องเลี้ยงแบบดี
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่สุดยอดเด็กอ่ะคน
อืมใช่ ดูเป็นตัวอย่าง
คนมีอายุเนี่ยเขาดูรายการเอาใจเขาหน่อยอ่ะมีเรื่องเด็กๆแล้ว
มีเรื่องเด็กแล้วเดี๋ยวเรามีเรื่องของแฟชั่นพี่แชมป์คนนี้นะคะเป็นเจ้าแม่แฟชั่นนะคะของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ่า
ซึ่งอายุ เก้าสิบสามปี
อ่านผิดเปล่าอ่านผิดเปล่าสามสิบเก้าเปล่า
โน
นะ
เก้าสิบสามปี
โอ้ย
คนญี่ปุ่นซึ่งจะบ้อกว่าท่านยายพูดเนี่ย
โอ ท่านใหญ่
คุณทวดดีกว่าคุณทวด
เก้าสิบสาม
ใช่คุณทวดท่านเนี้ยเขาบอกว่าเขาชอบทานปลาทานผักผลไม้เป็นหลัก
อ่า
แล้วก็หลานสาวเขาเนี่ยเปิด อินสตาแกรม ขายของเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่เป็นแบบถักมือถักทอใช่แต่ว่าคือหลานสาวก็แบบไม่ได้หน้าตาดีอะไรแบบนี้ก็คือเห็นคุณทวดเนี่ยน่าจะเป็นนางแบบได้เขาก็เลยจับคุณทวดเนี่ยแต่งตัวแบบเทรนด์แฟชั่นมากเลยทั้งใส่แว่นผ้าพันคอเสื้อผ้าทุกอย่างจับให้คุณทวดเนี่ยใส่แล้วก็ถ่ายลง
ก็เลยมาใส่เองเลย
อินสตาแกรม แล้วก็ประกาศขายของซึ่งจะบอกว่าดังไปทั่วโลกค่ะตอนนี้
ดังเพราะว่ามันไม่มีใครอายุเก้าสิบกว่ามาใส่ไงพอมีแล้วเป็นของแบบเป็นของพิเศษอะไม่มีใครมีอะ
ใช่ แล้วคน คนทั่วไปก็อายุเดี๋ยวนี้ก็ไม่ถึงเก้าสิบกว่าแล้วพี่แชมป์นึกออกไหมอืมจะบอกว่าก็
ครับ เก้าสิบกว่าก็ไปเล่นเวทบนสวรรค์แล้ว <laughs> มันไม่เล่นเออ
ใช่ คุณทวดคนนี้นะคะเดี๋ยวเรามีภาพมาฝากกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ โถเก้าสิบสามก็มีความสุขได้เขาบอกว่า happy มากที่หลานจับเขามาแต่งตัวเขารู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตชีวาแล้วก็มีสีสันมากยิ่งขึ้นเหรอพี่แชมป์
อืมอืม
เป็นยังไง
อ่ะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ปีกระเป๋า
ความปลอดภัยสำหรับทุกเพศทุกวัยเป็นสิ่งสำคัญคุณวิวมีเรื่องอะไรจะมาเตือนนะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ล่าสุดค่ะนี่ที่เขาบอกว่ามีข่าวว่าผลส้ม
อ่าส้ม
แล้วก็มีตะปูยัดเข้าไปข้างในค่ะพี่แชมป์
ตอนที่เขาบอกเดี๋ยวนี้น่ากลัวนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งล่าสุดนะคะภาพข่าวเนี่ยแชร์ตาม Facebook กันนะคะบอกว่ามีตะปูแล้วก็มีลูกส้มวางไว้ตามถนนอย่างเงี้ย
อ๋อมีไว้ให้เรากิน
ไม่ใช่กินก็ทิ่มคอตายสิครับไม่ใช่ค่ะก็คือสมมติว่ามีรถวิ่งผ่านหรืออะไรแบบนี้นะคะสามารถเจาะให้
อ่ะ ยางแตก
ยางแตกรั่วแล้วก็ปล้นทรัพย์
โอ้เลวจริงๆครับ
อืมแต่โชคดีนะคะที่ยังไม่เกิดขึ้นในเมืองไทยค่ะแต่ว่าล่าสุดวิวเปิดดูเขาลองทดสอบนะคะว่าผลไม้ชนิดไหนสามารถยัดตะปูแล้วทำให้ล้อรถเนี่ย ทะลุแตกได้ส้มเนี่ยค่ะได้เลยอุ้ยนี่นี่บอกทางโจร
แตกได้อ่า ครับ
<laughs> มีส้มแล้วก็อะไรที่เป็นลูกกลมๆค่ะผลไม้
เออคุณบอกวิธีคุณต้องบอกวิธีแก้เขาด้วยนะฮะ
ก็คืออย่าไปขับเหยียบนะ
อย่าไปขับเฉียบมัน
ใช่นี่พี่แชมป์อีกอันหนึ่งกล้วย
อืม
กล้วยเนี่ยค่ะไม่ไม่มีผลอะไร
มันยาวอะเด
ใช่นั่นแหละค่ะก็จะบอกเป็นภัยอันตรายก็คือตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้น
อ่า
มิจฉาชีพมีเยอะค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานไปดูนะครับว่าวิธีแก้เป็นยังไงถ้าเกิดโดนมาแล้วอ่ะ
อืมลองทีมงานด้วยก็ได้พี่
นะ
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง
ยังมีอีกอ่ะ
ใช่ค่ะนี่ฟังมาจากคุณพ่อพี่แชมป์เลยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะมีใบใบปลิวอะค่ะที่แปะตามกระจกใช่ไหมคะ
ครับ อ่า ครับ
พอเวลาโจรอะชอบมาเสียบไว้ตรงที่ปัดน้ำฝน
ที่ปัดน้ำฝน
ใช่แล้วพอเราจะขับรถออกเราก็เอ๊ะอะไรติดหน้าปัดน้ำฝนใช่ไหมเราก็เดินใช่เดินอ้อมรถหลังจากนั้นที่เราเดินไปเนี่ย
รำคาญ
โจรเปิดประตูเข้ามาได้เลย
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดมีช่างมาเลยครับขับออกมาก่อนหรือไม่ก็กดไอ้ตรงที่ปัดน้ำฝนให้มันฟึบอย่างนี้ก็ได้เนอะ
ใช่ของมาก่อน ใช่อย่าลงไปจากรถถ้าเป็นผู้หญิงคนเดียว
นะ ไล่คนทำนะเตือนไว้เลยนะคุณจะบอกให้นะกรรมตามสนองนะฮะ
ใช่อันตรายมาก
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงเอาเวลาที่คุณจะคิดวางกลอุบายวางแผนชีวิตตัวเองน่าจะดีกว่า
ๆใช่ผู้หญิงต้องระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น
ผู้หญิงต้องระมัดระวังเวลาเดินไปไหนนะฮะต้องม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 องนะ
มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองลอดใต้ขา
อ่าถูกต้องฮะต้องละเอียดนิดหนึ่งนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
นี่คือช่วงที่วิทวิวจัดให้
ใช่ค่ะ
ส่วนช่วงหน้านะครับช่วงของโจโจ้ผมจะทำอะไร
ทำอะไร
รวมไปถึงทอล์กโชว์ที่เราคุยกับพ่อเมสซี่
พ่อเมสซี่
แชมป์จัดไปวันนี้จัดเต็ม